สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดแปด ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพรวอีกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะพามารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะเกรด A นะคะอ่า Toyota Revo นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด โฉมตัว J นะคะ เครื่องดีเซลนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะมีแคปสวยๆ เดิมๆแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาที่ วี แปดแปด กันได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะคะ รถตู้นะคะ หรือจะเป็นรถตู้แห้งนะคะอ่ารถสี่ประตูนะคะ จะเป็นยี่ห้อ Toyota Isuzu ที่เราก็มีนะจ๊ะ แพรวก็แนะนำ วี แปดสิบแปด เอส เค เลยนะคะ เรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ คุณลูกค้า สาขาแรกของเราอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ สาขาที่สองอยู่ที่บางเลนนครปฐมนะจ๊ะ แล้วก็สาขาที่สามคือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อ่า นี่คือ อันนี้คือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อ่า อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ เส้นถนน สามสี่ศูนย์ นะคะ มกที่ สามสิบห้า นะจ๊ะ อ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูรถกระบะเกรด A ที่ วี แปดแปด ของเราได้นะคะ คุณลูกค้า รถที่ วี แปดแปด ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีไฟไหม้นะคะ อันนี้เรามีการรับประกันได้นะคะ แล้วก็หลังการขายนะคะ พอมีการรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นานถึง สาม เดือนเลยนะคะ มีขับฟรี สี่สิบห้า วันด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบเป็นตัว Revo ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี แบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะจ๊ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามก็ได้นะจ๊ะ แอดไลน์มาที่ สามเก้า พี อาร์ เอ ดับเบิลยู ได้เลยนะคะคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ แพรวก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องทางเพจ Facebook ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อ่า อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทาง YouTube นั่นเอง อ่า แพรวก็ฝากคุณลูกค้าทุกท่านที่น่ารักนะจ๊ะ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้แพรวด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามีรถใหม่เข้ามาเนี่ย แพรวก็จะมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Revo สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ตามสภาพเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ รถกระบะเกรด A นะคะ ที่ วี แปดสิบแปด นะจ๊ะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยนะคะ คุณลูกค้า อย่างที่บอกนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะต้องการเป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ หรือจะเป็นรถมีตู้นะคะ อ่า รถ รถมีคอกนะคะ รถ รถใส่หลังคาเคดี้บอยเราก็มีให้นะจ๊ะ ที่ วี แปดแปด มีรถให้เลือกมากมายเลยนะจ๊ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะจ๊ะ แพรวยินดีให้คำปรึกษาในการออกรถนะคะ อ่าเอกสารในการออกรถถามว่ายุ่งยากไหมก็ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ เพราะว่า เราเนี่ยเน้นลูกค้าที่ออกได้ทุกอาชีพนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับแพรวก่อนได้นะจ๊ะ อ่า วี แปดแปด ของเรานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพตัดไม้นะคะ อาชีพรับเหมาก่อสร้าง อาชีพขับรถบรรทุกนะคะ เราก็สามารถออกได้นะจ๊ะ หรืออาชีพรับเงินสดนะคะ ก็ออกได้นะจ๊ะ พนักงานบริษัทก็สามารถออกรถที่ วี แปดแปด ได้นะคะ อ่า นี่จะเป็นด้านหลังของตัว Revo นะคะ สำหรับ Revo รุ่นนี้นะคะ จะเป็นโฉมตัว J นะคะ คุณลูกค้า อ่า เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ดีเซลนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ รถปีใหม่ด้วยนะคะ สภาพเดิมๆ ตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อ่า สำหรับเงินดาวน์นะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เครดิตดีนะคะ ก็ใช้เงินดาวน์ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ แพรวเปิดดาวน์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ค่ะ ภายในตัวนี้ของเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับกระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยให้สองลูกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า มีจอสำหรับฟังเพลงฟังวิทยุได้นะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ มีสาย ยู เอส บี นะคะ ก็สามารถฟังเพลงเพลินๆ ฟังรับข่าวสารได้เลยเลยนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับ Revo รุ่นนี้นะคะ มีแคป ตอนนี้นะคะแพรวก็มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูมาจาก YouTube แพรวนะคะ แพรวมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีญาติพี่น้องเพื่อนสนิทนะคะ หรืออาจจะเป็นลุงป้าน้าอาที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ เพียงแค่คุณแนะนำมานะคะ รับไปเลยนะคะ ห้าพัน บาทนะจ๊ะ ในวันรับรถ อ่าย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ คุณลูกค้าอ่าเงินดาวน์อย่างที่บอกนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะ เครดิตดีนะคะ ก็ใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่าตอนนี้นะคะแพรวเปิดดาวน์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะสำหรับ Revo รุ่นนี้นะจ๊ะ อ่าตัวนี้นะคะภายในเขาใหม่มากๆเลยนะคะ เจ้าของเขาเนี่ยดูแลดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยอ่ายังไม่ได้แกะเลยนะคะยังหุ้มหุ้มให้อยู่เลยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะคะ แพรวจะมาอัปเดตรถรุ่นไหนรถตัวไหนให้ดูกัน ก็คอยกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ